ดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ในสูตรในส่วนของใครที่มีผิวแห้งกร้าน ผิวไม่มีความชุ่มชื้น ผิวไม่มีความกระจ่างใสสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะ ใครที่ผิวแตกเป็นลอกเป็นขุยนะคะทำยังไงผิวก็ไม่มีความชุ่มชื้นแต่งหน้ายังไงก็ไม่ติดนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะ โอเคค่ะถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราเราจะใช้มะละกอนะคะ ให้ใช้มะละกอสุกนะคะ สุกกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ ในส่วนของมะละกอเขาจะมีเอนไซม์หลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีช่วยปกป้องการทำลายอีลาสตินของผิวเรานะคะ และยังให้ช่วยให้คอลลาเจนใต้ผิวของเรา ทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ ผิวหนังของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยให้เราไม่มีตีนกาด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสให้เรานำมะละกอไปขูดหรือไปบดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะ เราจะเอาเฉพาะเนื้อของมะละกอนะคะ เราจะใช้เนื้อของมะละกออยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนชา หรือแล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่เลยนะคะ นี่เลยนะคะคือมะละกอที่เราไปขูดไปบดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ 2 ช้อนชาเนาะ หรือแล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่นะคะ สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไป นี่เลยนะคะ ในส่วนของนมสดหรือนมจืดธรรมดาเลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยสมานแผลต่างๆ ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครจะใช้เฉพาะนมสดพอกหน้ามาร์กหน้าก็ได้เลยนะคะ ก่อนนอนหน้าจะใสมากๆเลยนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ใครมีแผ่นชีสก็เอาจุ่มลงไปตรงนี้แล้วก็ไปพอกไว้นะคะ 10-15 นาทีแล้วก็ลอกออกจะเห็นผลเห็นความแตกต่างทันทีเลยนะคะ น่าจะใสมากเลยนะคะ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมี สารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ 1 ช้อนชานะคะผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้สำหรับใครที่ผิวแห้งเนี้ยจะสุดยอดเลยนะคะ คนที่ผิวแห้งความไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ ผิวแห้งแตกลายนะคะ สูตรนี้สุดยอดจริงๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาพอกกันเลยค่ะ พอกไปเลยค่ะ คนที่ผิวแห้งๆ ผิวไม่มีความชุ่มชื้นเนี่ย สูตรนี้สุดยอดเลยนะคะ ลองมาทดลองทำดูนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้หน้าหนาวแล้วเราต้องหาสูตรไหนมาบำรุงเผาเรานะคะ สูตรไหนที่ว่าทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นเราต้องหามาทำนะคะ นี่นะคะ เราพอกแบบนี้แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ ผิวเต่งตึงมากเลยนะคะ ผิวใสมากๆเลยนะคะ นี่คือหน้าสดๆ หน้าล้วนๆ ไม่ได้ทาอะไรนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ผิวเต่งตึงมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ